ชั่วโมงหน่อยๆก็จะไม่รอด
เปิดปุ๊บนะ แน่นอน ครับ ข้างล่าง อุ้ย โอ้โอ้โอ้ ไปยกเลิกของเขาอีก
หยอกหยอกหยอก หยอกกันเล่นหยอกกันเล่น
มาบอกนะ
ไม่ได้ไปเลย มัน หน้างานอยู่แต่ไปมาวันหนึ่งก็ อยากไป แล้ว เพราะว่ามันเป็นภัยสงคราม เป็นภาวะสงคราม
ภาพเตือนภัยยังไม่มีเลยพี่
แต่
ของญี่ปุ่นไม่มีเรื่องภาพเตือนภัย
แต่
แค่ทำภาพเรื่อง
คือ มันอยากได้ มันอยากได้แค่สิ่ง
เปิดไมค์ไว้ป่ะ
ดีทีจอนี้ก่อนก็ได้
ไม่ไหนวะพี่
เนี่ยเสียงเข้า เปิดไมค์ไว้ก่อน
ตอนนี้20 กว่า
แต่ในบริเวณตัวปราสาทนะคะยังคงมีกำลังของทั้งสองฝ่ายอยู่ในพื้นที่โดยแยกกันอยู่คนละด้านของปราสาทห่างกันประมาณ 50 เมตรค่ะ ทางนี้นะคะฝ่ายไทยก็ยังมั่นหมายในการควบคุมพื้นที่บริเวณเนิน350โดยไม่ได้มีการสู้รบในเขตโบราณสถานแต่อย่างใดค่ะ ในขณะที่การพื้นที่ของทั้งสองฝ่ายยังอยู่ในลักษณะไม่ละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศ ซึ่งต่างฝ่ายต่างมีพื้นที่ของตนเองนะคะโดยละเว้นจากประธานเขตโบราณสถานไม่มีรายงานว่าปราสาทตาควายอยู่ตรงกลางส่วนกองกำลังทั้งสองฝ่ายอยู่นอกขอบปราสาทค่ะ ซึ่งรถอยู่บริเวณที่เนิน 350 ซึ่งต่างฝ่ายนะคะต่างก็หวังที่จะ จะเป็นผู้ควบคุมพื้นที่สู้รบบริเวณนั้นได้เพราะว่าเป็นที่มั่นคงค่ะ ส่วนตรงบริเวณปราสาทนะคะเดิมก็เป็นจุดประสานงานระหว่างสองประเทศ ซึ่งปัจจุบันไม่มีใครอยู่ในพื้นที่ปราสาทเพราะไม่ใช่จุดสำคัญที่ต้องสู้รบโจมตีโดยการสู้รบตลอด5 วันที่ผ่านมาปะทะหนักตลอดคืนนะคะ ก็บริเวณเนิน 350 นะคะ โดยทางแหล่งข่าวกองทัพบกยืนยันนะคะว่าขณะนี้มีการหยุดยิงก่อน ซึ่งบริเวณตัวปราสาทยังคงมีกำลังของทั้งสองฝ่ายอยู่ในพื้นที่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอความชัดเจนจากปากของทางกองทัพบกนะคะ ความชัดเจนที่ระบุไปเมื่อสักครู่เป็นในส่วนของแหล่งข่าวจากกองทัพภาคที่2ที่มีการสอบถามไปมานะคะแล้วก็มีการเผยค่ะ แต่ยืนยันว่ายังชี้ที่เดิมสามารถหลบไปได้นะคะ
แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็เห็นว่ามีการมาวางทุ่นระเบิด
แต่ทางการ บอกว่าในการที่
ซ้อน
ครั้งนี้
นั้น
มีความชัดเจนนะคะ เป็นไปได้หรือเปล่านะคะการละเมิดหยุดยิงกันมาประมาณ2วันนะคะแต่ก็มีการบอกนะคะว่าทางกัมพูชาได้หยุดการ การที่กระทำแบบนี้เขามีนัยยะอะไรหรือเปล่ายังต้องรออาวุธทั้งหมดนะคะว่าอาวุธไหนลดลง นะคะ หากเป็นในกรณีที่ไม่มั่นใจใครที่จะกลับบ้านเราเรื่องข้อตกลงดังกล่าวไม่ได้นะคะแม้ว่าจะไว้ใจไม่ได้แต่ว่า ได้มีการตรึงกำลังอยู่บริเวณแนวชายแดนตลอดแม้ว่าจะไม่ได้ ข้อตกลงแล้วตั้งแต่ ที่ผ่านมานะคะ
คนกระทบกันได้แต่กล้องอย่ากระทบ อย่าให้มันเหมือนจริง
ที่จะดำเนินปฏิบัติการซึ่งก็เหมือนกันนะคะประชาชนจะดำเนินการอย่างเดียว อย่างนี้อย่างเป็นทางการให้แล้วเสร็จก่อนที่ประชาชนในพื้นที่จะได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยค่ะรวมถึงขอให้ประชาชนในพื้นที่โปรดติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการดำเนินงานเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายค่ะ ที่ที่การให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการประเมินสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
เขาเริ่มมาผมชวนจิ้มให้เขาหน่อยนะ
ซึ่งขณะนี้นะคะ
โอ้ได้ครับ
รันไปเกือบ
ประชาชนที่อยู่ในศูนย์อพยพสามารถเดินทางกลับบ้านได้เลยหรือไม่ซึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยพบว่ามีประชาชนฆ่าตัวตายนะคะโดยทางนายภูมิธรรมเองก็บอกว่าก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็คิดว่าเป็นความห่วงใยของรัฐบาลเหมือนกันอยากให้กลับบ้านเลยแต่ว่าขณะนี้เนื่องจากสถานการณ์ยังไม่มั่นใจ
19 นาทีแล้ว จิ้มให้เขาหน่อยนะ
100% นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชาพูดเชื่อถือได้หรือไม่เพราะที่ผ่านมาเป็นการพูดที่เกินเลยหรือบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงไปค่อนข้างมากค่ะและเราได้มีการประเมินกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะคิดว่าหากจะไม่มี เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็จะสามารถทำได้จริงๆค่ะ แล้วก็ทางนายภูมิธรรมเองก็บอกนะคะว่าต้องยอมรับว่าการที่กัมพูชาสื่อต่างประเทศและก็ทูตทหารลงพื้นที่เขาก็มั่นใจเพราะเป็นคนที่ก่อเองเพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่าเราเนี่ยคงไม่ทำอะไรแต่เราเองเป็นฝ่ายถูกกระทำเพราะฉะนั้นเราไม่มั่นใจหรอกว่าผู้กระทำใดยัง กระทำได้ยังไงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าเขาเข้าไปนะคะมันสงบคุณผู้ชมยังไปติดตามการแถลงข่าวของทางโฆษกกองทัพบกกันค่ะ
เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี ครับ สำหรับปราสาทตาควายพื้นที่ปราสาทตาควายผมเรียนอย่างนี้ว่า ในพื้นที่ที่มีปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดเนี่ย นะครับมีเพียงปราสาทตาควายที่เดียวนะครับที่มีข้อจำกัดในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับถ้าเราจะพูดถึงการควบคุมพื้นที่เราถือว่าพื้นที่ทั้งหมดนะครับเราก็สามารถควบคุมได้ตาม แผนตามเป้าหมายในทางทหารนะครับที่วางแผนไว้แต่ปราสาทตาควายเนี่ย มีข้อจำกัดนะครับแล้วก็เป็นความพยายามของ เป็นความพยายามสุดท้ายของทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายกัมพูชานะครับทีนี้ผมเรียนว่า คือปัจจุบันเนี่ยเรายอมรับว่าถ้าพูดถึง 100% เนี่ยเราอาจสามารถควบคุมได้ 100% นะครับแต่ นะครับ เราสามารถได้พื้นที่ควบคุมเพิ่มมากขึ้นกว่าก่อนที่จะมีการปะทะนะครับ ซึ่ง เล่าให้ฟังถึงตัวแผนที่เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย เรา ควบคุมได้ด้วยการใช้อาวุธยิงนะครับ ถ้าใครดูที่แผนที่ก็จะเห็นว่าลักษณะการวางกำลังเนี่ยตัวปราสาทตาควายเองเนี่ยจะอยู่ในย่านกลางนะครับ และพื้นที่ที่จะ เป็นพื้นที่ภูมิประเทศสำคัญในทางทหารเนี่ยจะไม่ใช่ตัวปราสาทตาควายนะครับเพราะว่าปราสาทตาควายเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับหากเรา วางกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควาย มันอาจจะเป็นความไม่ปลอดภัยในเรื่องของการใช้อาวุธนะครับยิงสนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามทำให้เราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการคุมพื้นที่บริเวณเราใช้คำว่าบริเวณนะครับสำหรับ ในห่วงสุดท้ายนะครับที่มีการใช้กำลังนั้นเราพยายามที่จะ กระทำต่อ เป้าหมายจุดสูงข่มในทางทหารนะครับก็คือเนิน350นะครับเนิน350อาจจะมองว่าอาจจะอยู่ ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติการทางทหารนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นความสำคัญสูงสุดที่เราจะต้องยึดที่หมายนี้ให้ได้นะครับแต่เนื่องจากเวลานั้นมีให้เราไม่เพียงพอนะครับเราก็ อย่างน้อยเราก็ใช้การควบคุมพื้นที่โดยส่วนรวมโดยเฉพาะการใช้ การควบคุมด้วยอาวุธนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ในนี้ ในเมื่อถ้าเราเห็นภาพเนี่ยเนิน350นั้นเป็นที่วางกำลังของทางกัมพูชานะครับซึ่งจากเนินนั้นเนี่ยนะครับ ใช้อาวุธยิงนะครับมาบริเวณตัวปราสาทด้วยนะครับซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบมันเลยทำให้เราไม่สามารถจะวางกำลังประจำได้ที่นั่นมันจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่นิ่งนะครับมันยังถือว่าเป็นเป้าหมายที่ ค่อนข้างมีความอ่อนแอไม่เหมือนตัวเนิน350นะครับเพราะนั้นลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปตรงนี้จึงจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับแต่นี้ เราจะปรากฏว่าทางข่าวสารว่าจะมีการใช้หากเราเคลื่อนที่ไปโดยผีผามในปราสาทตาควายเนี่ยเราก็จะโดนอาวุธยิงสนับสนุนก็คือ BM21 นะครับซึ่งพร้อมที่จะจู่โจมเรานะครับ แต่ในห่วงเวลาสุดท้ายเนี่ย เราก็คงมีความพยายามทั้งเนิน350และปราสาทตาควายไปด้วยในพร้อมๆกันนะครับพยายามเข้าสู่2ที่หมายนะครับแต่เนื่องจาก การดำเนินการในห้วงเย็นนะครับ เราเองไม่คาดคิดว่าเราจะเจอสนามทุ่นระเบิดบริเวณรอบปราสาทตาควายนะครับซึ่งเหตุการณ์ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทำให้กำลังพลที่มีคุณภาพของเราหนึ่งท่านนะครับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากทุ่นระเบิดก็คือหมวดบุ๊กนะครับทำให้การเข้าสู่ปราสาทตาควายในห้วงเวลาสุดท้ายนั้นมีความสำคัญนะครับ เราก็ยอมรับว่าการบาดเจ็บจาก สนามทุ่นระเบิดนั้น มีผลต่อการลังหน่วงในการที่จะลุกคืบในขั้นสุดท้ายของเรานะครับซึ่งเราจะต้อง พยายามสร้างสมดุลทั้งในภารกิจสุดท้าย กับ ขวัญและกำลังใจของความปลอดภัยของกำลังพลของเราควบคู่กันไปนะครับจนกระทั่งในท้ายที่สุดเราก็เลย เมื่อเวลาหมดนะครับเราก็ สามารถคุมพื้นที่ได้มากกว่าเดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควายครับ พี่ปอมีเพิ่มเติมไหม มีส่วนอื่นที่ผมจะนำเสนอเพิ่มเติม หรือเปล่าฝ่ายเรามีไหม
แล้วสรุปแล้วตอนนี้เรายึดไม่ได้ถูกต้องไหม
ต้องถามว่าเรา จริงๆปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หมายถึง สิ่งปลูกสร้างอย่างเดียวเราหมายถึงองค์ประกอบโดยรอบเราเรียกว่าเป็นพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงพื้นที่ปราสาทตาควายเราได้พื้นที่เพิ่มเติมนะครับแล้วในพื้นที่ที่เราได้เราก็สามารถถือว่าควบคุมตัวปราสาทได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นว่ามี ฝ่ายทหารกัมพูชาอยู่ที่บริเวณตัวปราสาทขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการหยุดยิงนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้อง หยุดการปฏิบัติทางทหารไว้เท่านั้นนะครับแต่เชื่อว่าไม่ได้หมายความว่าใครที่เดินอยู่ในตัวปราสาทตาเมืองควายในปัจจุบันนั้นจะเป็น ผู้แพ้ชนะ นะครับใน การต่อสู้บริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายครับผม
แปลว่าตอนนี้พื้นที่รอบปราสาทอะค่ะมีกำลังทั้งไทยและกัมพูชา
ใช่ครับเป็นพื้นที่เดียวนะครับซึ่งผมก็ได้ให้ข้อมูลมาตลอดว่า ปราสาทตาควายยังเป็นพื้นที่ที่ยังทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญอยู่นะครับผมไม่ได้ฟันธงเพราะว่ามันอยู่ที่มุมมองว่าเราจะพูดถึงตัวพื้นที่ปราสาทอย่างไรนะครับทหารไม่ได้มองเฉพาะตัวปราสาท เรามองว่าตัวปราสาทอาจจะเป็นเป้าหมายด้วยซ้ำไปนะครับเราอาจจะมองว่าพื้นที่การควบคุมทางทหารแบบอื่นอาจจะมีความสำคัญมากกว่าครับผม
และในระหว่างนี้
จุด นี้เป็นจุดที่ชัดเจนไหมครับว่ากัมพูชาเนี่ยใช้ทุ่นระเบิดที่ละเมิดพันธสัญญาครับเราถึงต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อประท้วงด้วยไหมครับ
อ๋อชัดเจนจริงๆเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเรามีความแน่ชัดตั้งแต่ครั้งที่2นะครับที่เราพบที่บริเวณพื้นที่ช่องบกอยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นเชิงประจักษ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเพราะอะไรเพราะเรามีผู้ประสบเหตุจริงๆนะครับและวันนี้ถ้าใครติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่ามีสื่อ สังคม ออนไลน์นะครับก็ได้พาผู้คนไปเดินอยู่บริเวณปราสาทแล้วเราจะเห็นพวงของปราสาทพวงของทุ่นระเบิดแบบ PMN 2 เนี่ยวางอยู่ไม่ได้วางอยู่ชิ้นเดียวเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะพวง นะครับอันนี้อาจจะมันเป็นสิ่งบอกเหตุว่าจำนวนมันเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลและองค์ประกอบหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ยการต่อสู้ในทางทหารอาจจะคลี่คลายลงไปบ้างนะครับแต่ การต่อสู้ ในเวทีต่างประเทศเรายังคงต้องดำเนินการต่อนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ หลักฐานนะครับแล้วก็ข้อพิสูจน์ต่างๆขณะนี้ได้ถูกเก็บรวบรวมไว้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบได้มา ในสายของทางราชการหรือเป็นได้มาในสายของสื่อมวลชนทั่วไปมันก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่จะใช้พิสูจน์ได้ครับผม
ต่อเนื่องทุ่นระเบิดในระหว่างนั้นที่หยุดยิงเนี่ยเราสามารถเข้าไปเก็บกู้หรือดำเนินการอะไรกับมันได้ไหมครับ
ขณะนี้เดี๋ยวต้องขอดูก่อนนะครับต้องเดี๋ยวต้องดูว่าเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยฝ่ายทหารเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรแต่ในขั้นนี้ถือว่ามันเริ่มจากหยุดยิงก่อนนะครับแต่ว่า ในการปฏิบัติอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องมี ต่อไปเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับผม
ก่อนการเจรจาหยุดยิงทางรัฐบาลกับกองทัพเนี่ยได้ประสานแล้วก็พูดคุยกันไหมคะว่าสถานการณ์ในหน้างานเราเป็นยังไงแล้วก็เราได้ควบคุมพื้นที่อะไร
ในส่วนโฆษกไม่ได้รับข้อมูลเลยนะครับผมเองอยู่เฉพาะการปฏิบัติทางทหารของหน่วยในพื้นที่ครับผม
พี่ตอนครับให้อัปเดตเรื่องของทหารที่เราควบคุมตัวไว้หน่อยครับที่เขาบอกว่าเราลักพาตัวทางเราเนี่ยมีการโต้แย้งยังไงบ้างครับ
คือจริงๆข่าวสารที่มาจากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย ต้องเขาเรียกต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องของความน่าเชื่อถืออย่างที่พวกเราทราบกันนะครับแต่นี่ถามว่าการปฏิบัติของ ผู้ที่เราควบคุมตัวได้เนี่ยนะครับเดิมเนี่ย เราเองก็ยึดหลักนะในวันแรกเนี่ยเราก็ยึดหลักการปฏิบัติตามกฎหมายสากลนะครับคงไม่ได้เพราะเราถือว่า ทหารจะอยู่ของฝ่ายตรงข้ามเราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีเกียรตินะครับแล้วก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติของตัวเองมันเป็นหลักจริงๆมันเป็นหลักพื้นฐานในทางทหารนะครับไม่ใช่ว่าฝั่งตรงข้ามวางอาวุธแล้วเราจะมองเขาเป็นคนร้ายไม่ใช่สุภาพบุรุษ คือกองทัพบกไทยเนี่ยหรือกองทัพไทยเนี่ยเราอยู่ตั้งแต่ตลอดระยะเวลาที่เรา มีปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราเคร่งครัดในกฎกติกาที่เป็นสากลนะครับเรายึดถือความเป็นสุภาพบุรุษนะครับและเราพิสูจน์สิ่งเหล่านั้นได้นะครับสิ่งไหนจริงเราบอกจริงสิ่งไหนไม่จริงไม่ใช่เราก็พูดไปตามความจริงนะครับผมเชื่อว่าสังคมโลกปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างให้ความเชื่อมั่นในให้ความน่าเชื่อถือในเรื่องของความตรงไปตรงมาของประเทศไทยนะครับในทุกๆระดับไม่ใช่เฉพาะในฝ่ายทหารนะครับรวมถึงฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศและก็รัฐบาลด้วยครับผมและในปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเรา เห็นว่าเรามีการดำเนินการในลักษณะของกฎหมายปกติ ก็คือเป็นเรื่องของหลบหนีเข้าเมืองไป นะครับก็ดำเนินการไปตามช่องทางปกติได้นะครับแต่เดิมนั้นตอนในวันแรกนั้นเนี่ยถือว่า เราพบเขาในพื้นที่ ปฏิบัติการทางทหารเพราะฉะนั้น เราสามารถจะเมื่อมีรายละเอียดเราก็ดูว่าตามความเหมาะสมว่าจะไปในเส้นทางไหนนะครับถึงแม้ว่าถ้าเราใช้ไปในเลือกนะครับมองไปในลักษณะของ ผู้ที่ควบคุม กำลังทหารฝ่ายตรงข้ามบางคนอาจจะไปพูดเกินเลยว่าอาจจะไปใช้คำเฉลยศึกซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีผลมันอาจจะไปมีผลในเวทีต่างประเทศเราก็ได้รับคำ ประสานเรื่องข้อมูลว่าเราอาจจะใช้ว่าเราควบคุมตัวทหารกัมพูชาได้นะครับแต่โดยหลักๆก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะขัดขืนต่อสู้
เบื้องต้นที่มีที่ร้อยนิรันดร์มีความผิดในเรื่องไหนบ้างไหมคะนอกจาก
ครับผม
เข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วในเรื่องที่พกพาอาวุธอะไรอย่างเงี้ยมันมีความผิดไหมเป็นทหารแล้วพกพาอาวุธลุกล้ำอธิปไตยของเรา
ตอนนี้เข้าสู่กฎหมายปกติแล้วก็ต้องให้พนักงานสอบสวนดูนะครับเพียงแต่ว่า เราออกในมุมนี้ ก็จะได้ทำให้เห็นว่าเราไปได้หมดนะขออย่างเดียวว่ามันอยู่บน กรอบกฎหมายที่เรามีนะครับถ้ามองตรงนั้นว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดูแล้วเดี๋ยวอาจจะในเชิงว่าความรู้สึกมันอาจจะดูรุนแรงใช่ไหมครับเราสามารถปรับเราก็ปรับได้เพราะว่าแต่มันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับผม
เห็นเมื่อสักครู่นี้เขาโพสต์มาเหมือนจะเร่งรัดให้เรารีบส่งตัวกลับอันนี้อยากให้โฆษกช่วยอธิบายขั้นตอนการดำเนินการกฎหมายว่ามันต้องใช้ระยะเวลาขนาดไหน
ก็มันเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายปกตินะครับ ของตอนนี้มันถ้าเป็นในมุมของเข้าเมืองผิดกฎหมายมันก็ต้องเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนละนะครับเราเองอาจจะมันก็แล้วแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยในการสอบสวนมันมีอะไรบ้างแต่มันก็เป็นไปตามขั้นตอนปกตินะ ครับผม
ระหว่างนี้ต้องใช้เวลา
ระหว่างนี้ไม่สามารถ ส่งคืนกลับได้ต้องดำเนินการตามกระบวนการกฎหมาย
ใช่เพราะว่ามันก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับมันเป็นกฎหมายทั่วไปหมดถ้าเราพูดถึงกฎหมายแรงงานเราก็ดูว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายแรงงานในพื้นที่ทั่วๆไปมีขั้นตอนอย่างไรก็เป็นไปตามขั้นตอนนั้นครับผม
ต้องประณามไหมครับเพราะว่าเขาเอาเจตนาดีในการปฏิบัติตามหลักมนุษยชนของเราเนี่ยไปบิดเบือนว่าเป็นการควบคุมตัว
ก็เราก็พยายามสื่อสารไปนะครับก็คิดว่าน่าจะ มีการปฏิบัติต่อในเรื่องข่าวสารนะครับในทำนองแบบนั้นก็ เราเชื่อว่าเราสามารถกระทำได้เพราะถือว่ามีเหมือนมีเจตนาที่จะทำให้สังคมโลกเข้าใจประเทศไทยแล้วก็เข้าใจกองทัพไทยผิดครับผม
ท่านครับการลงพื้นที่ ถามนิดนึงปฐมเหตุของการที่เรายึดตาควายไม่ได้ เนื่องจากเรายืดเวลาตามไปตามทำตามข้อตกลงของเขาใช่ไหมครับที่เราบอกว่าเราจะยุติการยิงตอน6 โมงเย็นแล้วทางกัมพูชาเขาขอเป็นเที่ยงคืน ทำให้เราไม่สามารถเสริมกำลังแล้วก็เข้าไปยึดตาควายได้ เรื่องนี้เป็นยังไงพูดให้ตรงๆหน่อย
ตรงนี้ผมไม่ได้มีข้อมูลรายละเอียดชัดเจนแบบนั้นนะครับ
ก็อยากจะให้เตือนสติกับกลุ่มเพจออนไลน์บางกลุ่มที่พูดครับดูถูกทหารไทยเรื่องของการแบบเสียพื้นที่ตาควายไปครับอยากให้พูดว่าความตั้งใจของทหารไทยในการปกป้องเจตนารมณ์ในเรื่อง
แสดง
คือผมว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับได้เห็นว่า กองทัพไทยได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วเราไม่เคย ทำอะไรนะครับที่ให้มีความเคลือบแคลงใจ ในสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติและเรากำลังพยายามนะครับอาจจะมีผมเชื่อว่าอาจจะมีส่วนน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเราเองสามารถที่จะเพิ่มเติมข้อมูลหรือเราเสริมข้อมูลให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เราให้จากทางหน่วยงานภาครัฐหรือจะเป็นหน่วยงานภาคพลเรือนหรือพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเราก็ให้ทำได้นะครับเราต้องเรียนว่าผมเองก็เคยได้ให้ข้อมูลว่าการปฏิบัติในห้วงเวลา สุดท้ายเนี่ยนะครับผมว่าเรา เราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุด
กองทัพได้รับแรงกดดันอะไรไหม มีการทำงานมีความกดดันไหมคะในหน้างานใน
ไม่มีครับไม่มีครับผม แล้วก็ถือว่าในภาพรวมเนี่ย ผมว่าในภาพรวมเนี่ย เราทำได้บรรลุตามเป้าหมายนะครับ 99% ครับผม
อยากให้โฆษกชี้แจงการลงพื้นที่พรุ่งนี้ของผู้ช่วยทูตทหาร
ครับผมนั่นก็คือการแถลงข่าวนะครับ ซึ่งเราสามารถติดตามการแถลงข่าวสดๆแบบนี้ได้ตลอด